ดวงการงานวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ
มาลุ้นกันค่ะว่า ดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดวงการงานมีดังนี้ งานช่วงนี้คือโหมดปั่นงานยันเช้าของจริง บางคนเหมือนโดนหัวหน้ากด Ctrl C Ctrl V งานมาให้รัวๆ จนแทบจะร้องไห้ แต่คุณก็เอาตัวรอดได้ด้วย skill multitasking ที่โคตรเทพ ช่วงกลางสัปดาห์มีโอกาสเจอโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ถ้าคุณปล่อยพลัง content creator ในตัวออกมา รับรองหัวหน้าปลื้มแน่ ๆ แต่ระวังปัญหาเรื่องการสื่อสารในทีม เพราะบางทีคุณพูดจริงจัง แต่เพื่อนร่วมงานเข้าใจว่าอำเล่น สรุปทะเลาะกันงงๆ แนะนำว่าอธิบายตรงๆ ดีกว่าค่ะ
มาลุ้นกันค่ะ ว่าดวงการงานของคนเกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดวงการงานมีดังนี้ งานคุณสัปดาห์นี้อารมณ์ประมาณบอสสั่งมา เหมือนบังคับทำ quest ในเกมที่ไม่ได้อยากเล่น แต่ต้องฝืนรับเพราะปฏิเสธไม่ได้ ถ้าทำใจให้สบายๆ แล้วปล่อยโหมดสายลุยไม่งงในดงงาน คุณจะผ่านไปได้แบบเท่ๆ สิ่งที่ดีคือคนรอบตัวพร้อม support คุณเต็มที่ เพื่อนร่วมงานกลายเป็นทีม buff ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ดี งานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ข้อมูล การเจรจา จะมีโอกาสเด่นมาก ช่วงปลายสัปดาห์อาจได้โชว์ของจริงจนคนอื่นต้องพูดว่าอ๋อหอเก่งซาด
มาลุ้นกันค่ะว่า ดวงการงานของคนเกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดวงการงานมีดังนี้ งานของคุณสัปดาห์นี้คือ สลับโหมดไวกว่าเน็ต ห้าจี บางวันเจองานชิลๆแบบฟังเพลงทำงานได้ แต่บางวันโดนงานถาโถมจนต้องพกแบตเสริมมาเสียบใจตัวเอง สิ่งที่ควรระวังคือความใจร้อน เพราะถ้าเผลอหัวร้อนใส่เพื่อนร่วมงาน งานที่น่าจะเสร็จไวจะกลายเป็นคิวปังค้างคา แต่ข้อดีคือคุณจะมีไอเดียใหม่ๆโผล่มาแบบ TikTok ไวรัลที่ใครได้ฟังแล้วต้องอุทานว่า Yes นี่มันสุดยอดจริงๆ โอกาสเติบโตในสายงานยังเปิดกว้าง ถ้ากล้าลงมือ
มาลุ้นกันค่ะว่า ดวงการงานของคนเกิดวันพฤหัสบดี ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้า
ห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดวงการงานมีดังนี้ บอกเลยว่างานคุณสัปดาห์นี้คือ งานไม่เยอะ แต่เหนื่อยใจ เพราะต้องคอยแก้ปัญหาคนอื่นรัวๆ เหมือนเป็นศูนย์ดำรงธรรมประจำออฟฟิศ ใครมีดราม่าก็โยนมาหาคุณหมด แต่ถ้าคุณใช้ skill ฟังเก่ง พูดนิ่มๆ คนจะยกคุณเป็น เอช อาร์ ขวัญใจชาวแก๊งเลยทีเดียว กลางสัปดาห์งานด้านการเงิน การวางแผน การจัดระบบเอกสาร จะออกมาดี มีโอกาสเจอหัวหน้าชมต่อหน้าแบบปักหมุดในใจได้เลย
มาลุ้นกันค่ะว่า ดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดวงการงานมีดังนี้ งานของคุณสัปดาห์นี้คือสายติสแตกแต่เท่ คุณจะได้ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หนักมาก บางคนได้ทำโปรเจกต์ที่เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ ๆ ให้ทีม จังหวะนี้ถ้าคุณกล้าโชว์ของ อย่าไปกลัวคนอื่นจะว่าอวดเก่ง เพราะจริง ๆ คนรอบข้างรอดูคนปล่อยของอยู่แล้ว แต่ระวังอย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวมาใส่กับงาน ถ้าเจองานยากให้พักหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่าใจเย็นๆ เดี๋ยวมันก็ปัง เพราะสุดท้ายคุณจะทำได้แบบเหนือคาด
มาลุ้นกันค่ะว่าดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดวงการงานมีดังนี้ งานช่วงนี้คือสายบู๊จัดเต็มเหมือนคุณถูกเลือกให้เป็นตัวหลักแบกทีม งานเยอะ งานใหญ่ งานยากเท่ากับโยนมาหาคุณหมด แต่เพราะคุณมีพลังสายลุยเลยรอดได้แบบสวยๆระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะ อย่าโหมหนักจนกลายเป็นซอมบี้ออฟฟิศนะจ๊ะ กลางสัปดาห์ถ้าได้โอกาสเจรจา present หรือเข้าประชุมใหญ่ คุณจะมีแววปิด job ได้สำเร็จอย่างสวยงาม มีคนแอบจับตามองอยากชวนไปทำงานด้วยนะคุณ
มาลุ้นกันค่ะ ว่าดวงการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดวงการงานมีดังนี้ งานของคุณสัปดาห์นี้คือ Drama Mode On เพราะจะมีเรื่องให้เคลียร์กับคนรอบข้าง ทั้งลูกค้าเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่เจ้านายเอง แนะนำว่าอย่าไปปะทะแรงๆ ใช้โหมดสายเมตตาจะรอดมากกว่า แต่ถึงจะมีดราม่างานจริงๆ กลับออกมาดี เพราะคุณจะได้ใช้ skill เจรจา โน้มน้าว และการบริหารเวลาอย่างเต็มที่ มีโอกาสทำผลงานโดดเด่นแบบที่คนอื่นคาดไม่ถึง
ช่วงปลายสัปดาห์งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การติดต่อใหม่ๆ จะเปิดทางให้คุณไปเจอโอกาสใหญ่ จบแล้วค่ะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงเรื่องการเงิน ความรัก หรือคลิปเต็ม ก็เข้าไปดูในช่องได้เลย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ